ลัคนาราศีตุลเมื่อดาวที่แสดงถึงลาภผลรายได้ และเป็นดาวที่ส่องแสงด้วยนะครับ คือพระอาทิตย์ โคจรเป็นมหาจักร ย่อมส่งผลที่ดีต่อดวงชะตา แล้วอาทิตย์ก็จะเข้าเป็นเกษตรช่วงกลางเดือน คำว่าเกษตรก็คือมั่นคง ดาวลาภะและเป็นดาวที่มีแสงทรงพลังมาก ย่อมส่งผลที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลในหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการเรื่องผลประโยชน์ เรื่องของภาระหน้าที่การงานที่สร้างรายได้ให้แก่ตัวเอง ดาวพระอาทิตย์ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ในช่วงต้นเดือนนี้พระอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพกัมมะ ดาวที่เป็นดาวลาภะนั่นก็แปลว่าทำงานหนักงานเยอะ แล้วมีรายได้ไหม มี แต่ขณะเดียวกันก็มีดาวพุธร่วมด้วย การพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสาร การรับเงินรับเช็ค หรือทำเกี่ยวกับการตลาดอะไรก็ตามแต่ มันยังมีค่าใช้จ่าย พุธในฐานะที่เป็นดาววินาศ แล้วพอพักองศาในภพกัมมะเนี่ยแปลว่ามันมีเรื่องจ่ายไปมากในด้านงานที่ตัวเองทำก็อาจจะเป็นการลงทุน เอาก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่ผิดปกติ ดาวพักองศาคือพุธเนี่ยพักองศายาวๆ ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมเลย จะบอกถึงว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายสูง แต่หวังผลตอบแทนนั้นให้คุ้มค่าเหนื่อย มันก็ยังไม่เห็นผลมาก รับปากกันอยู่จะได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันก็มีเหตุติดติดขัดขัด หรือบางทีก็ยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้เรียกว่าพุธยังโคจรเสียอยู่ในภพกัมมะ พอร่วมกับอาทิตย์ละ พุธก็ดับไปอีก อาจจะมีเรื่องเดือดร้อน มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ลงมือทำอย่างเหน็ดเหนื่อย อันนี้คือดาวอาทิตย์ ซึ่งดีมากเป็นมหาจักรแต่ว่าร่วมกับพุธ แต่คนที่จะเหนื่อยสุดๆเลย คือคนที่มีราหูรับอาทิตย์และพุธอยู่ ใจเย็นๆ วันที่ สามสิบ สิงหาคมเป็นต้นไป พุธจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะ ดีไหม สุดยอด พุธอยู่ตรงนี้เป็นมหาจักร แปลว่ามันยิ่งใหญ่มาก เรื่องของรายได้ลาภผลผลประโยชน์ และพุธเนี่ยก็เป็นดาวภพสุภะ สุภะคุณงามความดี ความปรารถนา ฝีมือ ความสำเร็จ คนทางไกล ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และก็ค่อนข้างจะราบรื่นมาก แต่ว่ามีราหูเล็งอยู่ อันนี้ก็จะต้องระวังมันมีเรื่องจ่ายเรื่องเสียอยู่ด้วย และถ้าเห็นแก่ได้จนเกินไป มันก็จะทำให้เกิดความเสียหาย ถูกหลอกถูกโกง ผิดพลาดผิดหวังได้ แต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน แต่ช่วงสิงหาคมนี้พุธยังอยู่ที่ภพกัมมะ เหนื่อยไปสิกับหน้าที่การงาน แต่ก็อย่าท้อให้ดีใจว่ามีงานทำ แม้บางอย่างอาจจะยังไม่ได้ผลตามใจเท่าไหร่ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อาทิตย์จะย้ายเข้ามาที่ภพลาภะ เป็นเกษตราธิบดี โอ้โหเด่นมากดีมาก ดาวลาภะเป็นเกษตร ในนวางนะ จะมาอยู่ที่ภพปัตตนิ อันนี้วันที่ สิบเจ็ด แล้ว สิบหก ล่ะ สิบหก นี้อาทิตย์คาบเกี่ยวจะข้ามราศีละ ก็ถือว่าเข้าความเป็นเกษตรนิดๆ นวางเนี่ยที่บอกว่านิดๆ เพราะว่านวางอยู่ในตำแหน่งที่ดี อาทิตย์นวางวันที่ สิบหก เนี่ยอยู่ภพอริ แต่เป็นอุจจาวิราชคล้ายๆราชาโชค นั่นก็แปลว่าจะมีลาภมีผล กู้ได้ยืมได้มีเครดิตดี หรือมีโอกาสที่จะชำระหนี้ได้ ได้จ่ายกรมธรรม์ประกันภัย หรือได้ค่าตอบแทนจากกรมธรรม์ประกันภัย หรือบางคนก็ได้เป็น ค่าที่ปรึกษา ค่าสินไหมทดแทน อะไรพวกนี้ได้ทั้งสิ้น อันนี้คืออาทิตย์เริ่มจะเป็นเกษตร กำลังจะย้ายราศี อาทิตย์นวาง สิบเจ็ด เข้ามาที่ภพปัตตนิ เป็นมหาอุด ในราศีจักรเป็นเกษตร อันนี้คือสุดยอด โชคลาภรายได้ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความมั่งมี เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นทุกๆปีเป็นอย่างนี้ คุณก็ต้องย้อนกลับไป วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายน ของปีที่แล้วเป็นอย่างไร นั่นคืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ แต่มันจะต่างกันไม่เหมือนกันทุกคนตรงที่ว่าใครมีดาวอะไรรับ กลางเดือนเมื่ออาทิตย์โคจรเข้าตรงเนี้ย ถ้าพื้นดวงชะตาคุณมีพระราหูรับอาทิตย์อยู่ ก็จะยากแสนเข็ญกว่าจะสบาย แต่ถ้าไม่มีรับสบายขึ้น ไม่ยากอะไร แล้วถ้ามีพฤหัส มีศุกร์ มีพุธรับ โอ้โห อันนี้โชคดีสองเท่า เพราะว่ามีดาวอาทิตย์มากระตุ้นให้ดาวศุภเคราะห์ทำงานในภพลาภะ แต่ในปีนี้แม้จะไม่มีดาวพื้นดวงรับอาทิตย์อยู่ แต่มีราหูครับโคจรเข้ามาเล็งกัน อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง อาทิตย์เข้ามาแล้วจะมีช่วงที่ดับ คือการเกิดคราดนั่นแหละ คราดกับการที่อาทิตย์โคจรเล็งกับราหู อาทิตย์จะดับ ดับสองแบบ ดับแบบแรกก็คือ ดับเพราะสุริยคราสอันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ วันที่ ยี่สิบสอง กลางคืน เช้ามา ยี่สิบสาม สิงหา แต่ตามธรรมชาติเนี่ยจะปรากฏทางแอนตาร์กติกา ประเทศไทยไม่เห็น แต่ในดวงชะตาเรามันจะปรากฏ แล้วก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่า คงต้องระมัดระวังในหลายเรื่อง จะมีความยุ่งยากลำบาก บางคนก็อาจจะมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด แล้วดาวบาปเคราะห์ก็จะเริ่มทำงานก็คือดาวอังคาร เล็งกับดาวพระเสาร์นะ แตกแยกแตกหัก เจอภัยพิบัติต่างๆ แล้วอาจจะทำให้ เอ่อ เกิดความเสียหายพลัดพรากสูญเสียเกิดขึ้นได้ เมื่ออาทิตย์ดับนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าพูดถึงเฉพาะดาวอาทิตย์ก่อน เมื่อเกิดคราดแล้วแก้ยังไง อันนี้น่าสนใจก็อยากให้แก้กัน อย่างแรก อาทิตย์หมายถึงความเป็นผู้นำ ริเริ่มสร้างสรรค์ ประคองรักษาไว้ แต่อาทิตย์คือธาตุไฟ เมื่อ ดาวราหูเข้ามาเล็งองศาสนิทหรือการเกิดคราด เขาเรียกว่าอาทิตย์ดับ ดับดีดับร้ายมีหมด ถ้าดับดีก็คือดับโทสะในใจตัวเอง ให้เกิดเมตตา ใจใหญ่ใจกว้าง อโหสิได้อภัยเป็น อันนี้คือดับทิฏฐิมานะ อันจะก่อไฟคือโทสะ แต่ถ้าคนที่ปล่อยให้ ไฟคือโทสะเข้าครอบงำ เพราะเสียผลประโยชน์ เพราะเรื่องของอารมณ์ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เกิดโทสะทิฏฐิมานะ ไฟก็จะเผาตัวเอง เขาเรียกว่าไฟโทสะ แล้วก็ตามมาก็คือความอาฆาตพยาบาทจองเวรคดีความ มันก็ไม่จบไม่สิ้น จนกว่าชีวิตจะดับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาแต่ละคน เจริญเมตตาอโหสิได้อภัยเป็น จะดีนะครับ อันนี้คือการแก้เคล็ดเชิงจิตวิทยาวิทยาศาสตร์และหลักพุทธศาสนา แต่ถ้าเอาแบบปุถุชนกัลยาณปุถุชนทั้งหลาย อาทิตย์คือเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ เมื่อมันดับคือมันเสีย ดับเพราะอะไร เพราะราหู ราหูคือดาวอะไร ปุตตะเป็นเกษตร ปุตตะคือใคร ลูกหลานบริวาร ปุตตะคือเด็ก ปุตตะคือสัตว์เลี้ยง ปุตตะคือลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชค ก็พิจารณา ทำยังไงให้เสียรายได้ ถ้าเรื่องการพนันการเสี่ยงโชคยิ่งเสียไปสองเท่า เพราะฉะนั้นงด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่คือช่วงที่อาทิตย์ดับเรียกว่าการเกิดสุริยคราส งดเรื่องการเสี่ยงโชคการพนัน ไม่งั้นมันจะติดถูกผีการพนันเข้าสิง อะไรที่คิดว่าให้โชคให้ลาภได้กราบไหว้ขอพรทุกที่ แม้แต่ก้อนขี้ออกเป็นตัวเลขก็ยังไปไหว้ อันนั้นเรียกว่าสติปัญญาดับ อวิชชาครอบงำ เพราะความโลภอยากจะได้ เออ ไหว้สิ่งไม่ควรไหว้ ส่วนคนที่ควรไหว้กลับไม่ไหว้ เป็นอย่างนั้นอีก มันก็จะกลายเป็นเดินทางผิด มิจฉาทิฏฐิไปอีก ก็จะเป็นโมหคิ ไฟคือโมหะ ทำลายตัวเอง ให้อยู่ในอบาย แล้วถูกผีเข้าสิง ผีอื่นเข้าสิงหมอปลาไล่ได้ แต่ถ้าผีการพนันเข้าสิงคงต้องหมดเนื้อหมดตัวก่อนค่อยคิดได้ อ่า เราก็เว้นเมื่อเห็นโทษอย่างนี้ แล้วก็ปุตตะจะแปลว่าเด็ก เสียเงินให้กับเด็ก เด็กแบบไหน ก็อาจจะเป็นเด็กกำพร้า พระหนุ่มเณรน้อย หรือการให้ชีวิตสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่สัตว์สี่เท้า ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกนะครับ เป็นพวกช้างม้าวัวควาย อย่าทรมานสัตว์ ก็พิจารณาตามนี้ นี่คือการแก้เคล็ด เสียทรัพย์ เสียรายได้ ในการสร้างกุศล และอุทิศบุญให้ใคร สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่า เคยทำร้ายทำลายเขา แล้วขออโหสิกรรม ผ่านคราดไปดี ก่อนนั้นก็วันที่วันที่อันตรายนี่ก็จะเป็นวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนี้ค่อนข้างจะอันตรายต่อลัคนาราศี เรื่องการบาดเจ็บล้มตาย เพราะอะไร ในตอนนั้นเนี่ย อาทิตย์จะถูกอิทธิพลของพระราหูเข้าครอบงำเต็มที่นะครับ ทำอะไรอย่าอย่าหวังประโยชน์อย่าหวังได้ เซฟตัวเองให้ดีที่สุด เพราะในวันนั้นเนี่ยราหูเนี่ย โคจรเสียในนวางเขาเรียกว่าเป็นนิจแล้วอยู่ในภพมรณะ นี่คือความเจ็บไข้ได้ป่วยบาดเจ็บล้มตายโรคภัยไข้เจ็บความสูญเสีย อาทิตย์เข้า อาทิตย์จะดับ ในภพมรณะอันนี้จะให้โทษแปลว่าเสียรายได้ แล้วอังคารจะเข้าร่วมด้วย อังคารคืออังคารในนวางเข้าร่วมด้วยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละคือช่วงของการเกิดคราด อาทิตย์ก็มาใกล้องศากับราหูในนวางในราศีจักรแล้ว อังคารเป็นประเกษตรเข้าร่วมด้วยนี่คือช่วงแห่งการเสียทรัพย์โดยไม่คาดคิด นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันหรือนั่งอยู่เฉยๆก็มีบอมลงประมาณนั้น ต้องระวังเป็นพิเศษใน วันที่ดังกล่าวนะครับ อันนี้สำหรับลัคนาราศีตุล แต่ในช่วงต้นเดือนเป็นยังไง อาทิตย์กับพุธจะโคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีพิจิก อันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองสิงหาคมนะครับ ดาวลาภะอยู่กับพุธ แล้วพุธนี่ก็ องศาใกล้ๆกับอาทิตย์ถึงได้เกาะนวางกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ห่างกันไม่ถึงหนึ่งองศาหรอก เออไม่เกิน สามจุดสอง องศานะครับ จะอยู่ในนวางเดียวกัน แล้วนวางนี้คือเรือนการเงิน มีรายได้เข้ามาจากสิ่งที่ตัวเองทำเป็นผลตอบแทน แต่ว่า มัน อาจจะเข้ามาแล้วก็มีเรื่องต้องจ่ายเลย จ่ายไปให้ใคร จ่ายไปเรื่องญาติ เรื่องบ้าน เรื่องรถนะครับ จ่ายไปเรื่องบ้าน เรื่องญาติ เรื่องรถ เรื่องการใช้หนี้ใช้สิน บัญชีนั่นแหละจะทำให้คุณมีโชค พิจารณาดังนี้ อ้าว แล้วทีนี้ ดาวอาทิตย์ เป็นดังนี้ ดาวประจำตัวคุณล่ะ อ่า ดาวพระศุกร์ โคจรตำแหน่งดีไหม ดีครับ ศุกร์คือดาวตนุรักษ์ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุล แล้วก็พฤษภด้วยนะ โคจรอยู่ในภพสุภะ จะบอกถึงการได้อยู่ในถิ่นที่อยู่อาศัย มีที่พักพิงและพึ่งพา แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับคนที่ไม่ค่อยจะรู้จัก อาจจะไม่เคยคบหาเป็นเพื่อนพี่น้องกันมาก่อน คือพฤหัสเนี่ยเป็นประอยู่ มาจากไหน มาจากเรือนสหัชชะ มาอยู่ภพสุภะ เป็นใครก็ไม่รู้ แต่ได้พบได้เจอกัน แล้วก็มีเรื่องของความบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความสุขใจ ใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้คือพระศุกร์อยู่ในเรือนภพสุภะ ก็ถือว่าดีต่อดวงชะตา ถ้าความหมายอีกประการหนึ่งแปลว่าเป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จ เติบโต ได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีความก้าวหน้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นก็ได้ ถือว่าเด่นศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาศุกร์จะเข้ามาที่ภพกัมมะ ร่วมกับดาวพระพุธได้คู่ธาตุ อ้าวพุธชับมีกำลังมีเรี่ยวแรงขึ้นมาละ ได้คู่ธาตุเข้ามาส่งเสริม จะบอกถึงความมั่นคงและสมบูรณ์ แล้วก็อยู่ในภพกัมมะ ถ้าแบบนี้เรียกว่าทำงานมีความสุขนะครับ ได้ดื่มได้กินได้เที่ยว ร้องเพลงไปด้วยขณะทำงานประมาณนั้น แล้วก็ค่อนข้างจะ อยู่กินมีความสุข ทำงานก็มีความสุข มีความราบรื่นสำเร็จสมหวังดี แล้วก็มีงานหลั่งไหลเข้ามาให้โดยไม่ต้องร้องขอ ศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าศุกร์ราชาโชค ถือว่าดีต่อดวงชะตา ราชาโชคจะบอกถึงความก้าวหน้า ความสำเร็จความราบรื่น ความสมหวัง ดูท่าทางดีมาก ดาวสองดวงโคจรเด่นสุดๆ คืออาทิตย์ กับดาวพระศุกร์ ซึ่งส่งผลดีต่อลัคนาราศีตุลเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้ แต่ทีนี้มาดูอีกดวงหนึ่งนี่ก็แรงไม่ใช่เล่น ก็คือดาวพระอังคาร อังคารโคจรเข้ามาที่ภพวินาศราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนพุธก็ย่อมส่งผลกระทบถึงพุธ ก็จะเป็นเรื่องของการงาน ในฐานะที่เป็นดาวบาปเคราะห์ อังคารเนี่ยเป็นดาวการเงินด้วย ดาวภพปัตตนิด้วย ก็ได้แก่อาชีพการงานที่ประกอบ แล้วก็เรื่องของความเกี่ยวข้องผูกพัน เรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะครับ เรื่องการเงิน พอตกภพวินาศเนี่ย มันหมายถึงความสูญเสียความเสียหาย แล้วเป็นมหาจักร มันแรงมันมาก มันเยอะ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบแปด เข้ามาเต็มตัวที่ภพวินาศ ป้องกันความเสียหายต่างๆไว้จะเป็นการดีมาก แล้วเจ้าเรือนวินาศก็คือพุธ อยู่ที่ภพกัมมะ ก็หมายความว่า อาจจะเพราะการกระทำของตัวเอง สถานที่ที่ตัวเองทำงาน ทำมาหากิน มันมีปัญหา แล้วก็ อังคารคือดาวการเงินพอตกวินาศเป็นมหาจักรแปลว่ามันใช้จ่ายเงินทองจำนวนมากมหาศาล แล้วอังคารคือดาวภพปัตตนิตกวินาศอีก แล้วเป็นมหาจักร บางทีไม่มีเงินก็ขาดรัก หรืออาจจะมีปัญหากับคนที่รัก อันนี้คือในด้านที่ไม่ดี แต่พอรู้ว่ามันจะไม่ดีแบบเนี้ย ก็อย่าปล่อยให้มันไม่ดีสิ หาวิธีการป้องกัน ในความหมายวินาศมหาจักรอีกดวงหนึ่ง ก็หมายความว่ามีเงินต้องเก็บ อย่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ไอ้ตัวฟุ่มเฟือยนี่มันเห็น ก็ตัวคุณนั่นแหละ อยู่ตรงไหน ก็นี่ เห็นพระศุกร์โคจรในภพสุภะ แล้วก็ร่วมกับพระเกศ มีเท่าไหร่ถูกใจจ่ายหมด อันเนี้ยมันจะทำให้ตัวเองไม่เหลือ ควรจะตั้งงบ แม้จะเป็นการทำบุญทำกุศลก็ช่าง ก็ควรจะมีขอบเขต ไม่ใช่ว่าทุ่มหมดหน้าตัก ถ้าทุ่มหมดหน้าตักแก่บรรดาพระอรหันต์ผู้ออกจากนิโรธสมาบัตินั่น เอาเลย ทุกอย่างคุณจะได้คืนมาหลายเท่า เพราะว่าได้ทำบุญถูกที่ทำดีถูกคน แต่ถ้า ทำบุญยังไม่ถูกที่ทำดีไม่ถูกคนมันก็ยังมีกุศล แต่มันต้องแบ่ง เพราะพรุ่งนี้เราจะต้องมีชีวิตอยู่ ต้องมีที่อยู่ที่กินมีเงินมีทองไว้ใช้จ่ายเพราะฉะนั้น เมื่อเห็นว่าดาวการเงินจะตกเสียหาย ก็อย่าใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อ แยกเก็บนอกจากการเก็บเป็นเงินสด เงินฝาก ก็ต้องมีบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ด้วย ก็ไปวางแผนเอาของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับหรือเป็นโอกาสดีด้วย ถ้าอังคารเป็นดาวการเงินเข้าวินาศเป็นช่วงเวลาที่จะต้องติดตามของเก่าข้างค้าง ให้มาเป็นเงินเป็นทอง บางทีก็อาจจะ ได้โชคลาภจากความเสียหายอันนี้จะหมายถึงเรื่องของการซ่อมบำรุงงานรับเหมา งานบูรณะปฏิสังขรณ์ ถ้าใครที่ว่างงาน มุ่งไปงานพวกนี้จะดีมากแล้วอังคารเล็งกับเสาในภพอริใครที่ทำงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอะไหล่อุปกรณ์งานรับเหมาก่อสร้าง ปรับปรุงพวกนี้นะครับ จะมีเงินมาก มีเงินเก็บเยอะ ได้เงินจากการซ่อมบำรุงคือได้จากความเสียหายของคนอื่น มากและต้องขยันมากอันนี้ในความหมาย ที่ดีของอังคารมหาจักรในภพวินาศ แต่ทีนี้ถ้าใครไม่มีงานพวกนี้อยากให้แก้เคล็ดกันนิดหนึ่ง เพราะอังคาร เล็งกับดาวพระเสาร์สองดวงนี้ไม่ใครจะถูกกันนักนะครับ อังคารกับพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะเหมือนอังคารเนี่ย ก็คือ นักรบ นักรบทหารตำรวจ นะ ส่วนพระเสาร์เนี่ย คือโจร มองแบบนั้นเจอกันถูกกันไหมล่ะ ก็ต้องนะแตกหักทำลายกันไปข้างหนึ่ง อันนี้คืออังคาร กับเสาร์เล็งกันองศาจะสนิทกัน ที่เจ็ดองศาวันที่เก้าและสิบสิงหาคม ในส่วนที่ดีบอกไปแล้วเรื่องของการเก็บทรัพย์งานซ่อมบำรุงอะไรต่างๆ แต่ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยเราต้องรู้ความหมายอังคารรู้แล้ว แต่ทีนี้ในฐานะเป็นดาวบาปเคราะห์และเล็งกันกับดาวบาปเคราะห์เสาร์มาจากราศีมังกรภพพันธุโคจรเข้าภพอริพันธุอริก็แปลว่าบ้านมีปัญหารถติดปัญหา มีปัญหาอุปสรรคญาติเจ็บไข้ได้ป่วยแม่ไม่สบาย นู่นนี่นั่นได้หมดแล้วก็ดาวอริเนี่ยมาอยู่ที่ภพสุภะอ้าวก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงช่วยเหลืออังคารเล็งกับพระเสาร์ มีเรื่องของการซ่อมบำรุงเกิดขึ้น บำรุงอะไรถ้าพันธุแปลว่ารถก็ซ่อมรถเปลี่ยนอะไรรถแก้เคล็ดนะครับ เสียเงินก็ช่าง แต่ป้องกันชีวิตและอุบัติเหตุที่จะก่อความสูญเสียนับล้านล้านบาทได้ อาจจะเสียไม่กี่พันกี่หมื่นบาทป้องกันเสียเรื่องเหล่านั้นได้ แล้วก็จะไม่มีคดีความ แล้วพันธุหมายถึงบ้าน ที่อยู่อาศัย สังเกตดูมันแตกมันร้าว ก็ต้องซ่อมบำรุง ทรุดก็ต้องเติมให้เกิดความมั่นคง เสียทรัพย์ไปกับเรื่องพวกนี้ ดีกว่ามันถล่มลงมาโดยยังไม่ได้ซ่อม มันจะเสียหายกว่า ถ้าหมายถึงญาติก็มุ่งไปที่แม่ พี่ป้าย่ายาย อาจจะมีเรื่องเจ็บตัว ก็พาไปตรวจสุขภาพ ตัวเองก็เช่นเดียวกันครับ คงต้องไปแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการแก้ไขกระดูก กระดูกที่ว่าเนี่ยก็คือฟัน เล็บ ไปพิจารณา หรือใครจะศัลยกรรมเกี่ยวกับร่างกาย ก็ไปพิจารณา สามารถทำได้ในช่วงที่อังคารมหาจักรเล็งกับพระเสาร์เพื่อเป็นการแก้อริ แก้ปัญหาอุปสรรคสิ่งที่มาขวางกั้น ในเรื่องต่างๆให้หมดสิ้นไป นะครับ อันนี้คือการแก้เคล็ดและความหมายของอังคารกับพระเสาร์เล็งกัน แล้วที่สำคัญนะ เรื่องของการใช้ชีวิตแต่ละคนมีปัญญาในการดำเนินการชีวิต มีวิถีชีวิต แนวคิดเป็นของตัวเอง แต่ถ้าใครยังไม่ทราบเรื่องของวิบากกรรม โดยเฉพาะ ผลแห่งการทำร้ายทำลายชีวิต ถ้าในดวงชะตาเคยสร้างวิบากเคยสร้างกรรมพวกนี้มา แล้วปัจจุบันเนี่ยมาข้องเกี่ยวกับการทำแท้ง หรือทำลายชีวิตสัตว์ต่างๆพวกนี้ ถ้ามีความเชื่อว่า วิบากกรรมก็คือผลแห่งการกระทำที่ทำไว้มันมี แล้วแต่ละคนก็มีกรรมเป็นของของตัวเอง ก็ จงแก้ แก้อย่างแรกตามที่บอก ทำบุญกับเด็ก เด็กกำพร้า บวชพระบวชเณร ไถ่ชีวิตสัตว์ แล้วก็อุทิศบุญให้แก่สรรพสัตว์ที่ตัวเองเคยทำร้ายทำลาย แล้วถ้าใครมีญาติ ก็ตอบแทนดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้ทอดทิ้ง เท่ากับการอุ้มชูดวงชะตาตัวเองให้รอดพ้นโพยภัย มีอะไรติดขัดเคือง ขอขมากัน แล้วเมื่อทำกุศลอะไร ช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บคนตายหรือชีวิตสัตว์ อย่าลืมอุทิศบุญนี้ให้กับ ผู้ที่ตัวเองยังมีกรรมติดค้างกับเขาอยู่ ขออโหสิอภัยไม่จองเวร ให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ดังนั้นก็ลองปฏิบัติกันดูก็ตามความเชื่อของแต่ละคน แต่ว่าอย่าให้เกิดแล้วค่อยมาแก้นะ เพราะนี่ให้ป้องกันไว้ก่อนเพื่อจะได้ลดและบรรเทาหรือให้หายไปเลย อันนี้คือวิธีการแก้ในเดือนนี้พระพฤหัสบดีให้คุณต่อดวงชะตา ให้คุณยังไงในเมื่อพฤหัสบดีเป็นประเกษตรในภพสุภะแปลว่าเจอแต่ผู้ใหญ่ไม่ดี เจอคนไม่ดีเจอพระไม่ดี พึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ เป็นอย่างนั้นอีก นวาง เฉพาะ ปีนี้เลย พฤหัสบดีในนวาง ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาถึงวันที่สิบสี่สิงหาเป็นเกษตราธิบดีในภพอริ แปลว่าพึ่งพาอาศัยได้ มีที่ปรึกษา กู้ได้ยืมได้ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บอันใดรักษาได้ ได้หมอที่ดีอันนี้เรียกว่าพระฤหัสเป็นเกษตรในภพอริจะแปลว่าที่ปรึกษา แปลว่าปัญญาในการแก้ปัญหา แล้วทีนี้พระฤหัสบดีสิบสี่เป็นต้นไปนี่ก็สุดยอดถึงวันที่สามสิบนะ เป็นเทวีโชคอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับพระเกศ ดียังไงดีตรงที่ว่าเราจะเจอผู้ใหญ่ที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน เจอเพื่อนพี่น้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติที่เราอาจจะไม่รู้จักมาก่อน แต่เขามาช่วยเรา พฤหัสเทวีโชคในระหว่างภพปัตตนิเข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันมาเกื้อมาหนุนส่วนคนที่ยังโสดอยู่ ก็อาจจะได้คนต่างชาติ ในราศีจับอังคารคือดาวการเงินครั้นนวางมาเป็นเกษตรในภพปัตตนิแบบนี้แปลในความหมายที่ดีว่าคู่ครองคนรักจะคอยเกื้อหนุนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการใช้ชีวิตวันที่สิบเจ็ดอาทิตย์เข้ามาเป็นเกษตรที่ภพลาภะนวางเป็นมหาอุดในภพปัตตนิก็แปลว่า คู่ครองคนรักให้ลาภให้ผล อันนี้จะบอกถึงช่วงพีคที่สุดของเดือน อังคารเกษตรดาวอาทิตย์มหาอุดแม้จะเรียกว่าคู่ศัตรูแต่เป็นลักษณะของเรื่องไม่คาดคิด การแข่งขันหรือเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วมีพฤหัส พฤหัสกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรส่งเสริม พฤหัสกับอังคารคู่สมพล เกื้อหนุนกันหนึ่ง สาม ห้าเจอเก้า เข้าเสริมอีก ถือว่าเด่นมากเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องการได้ที่ปรึกษาและมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็รักษาได้รักษาหายเป็นลักษณะของความเจริญรุ่งเรืองและในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยถือว่าเป็นช่วงดวงอุดมเกณฑ์ในระหว่างก็อย่าปล่อยช่วง สามสี่ วันเนี่ยให้พลาดโอกาสไปแต่พอวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ระวังนิดช่วงนี้ไม่ดีอังคารราหูแล้วก็อาทิตย์โคจรในภพมรณะอาทิตย์ราหูไม่ดีส่วนดาวราหูคือดาวภพปุตตะนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกหลานบริวาร หรือบางคนก็โลภมาก เสียเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชคนะครับและถ้าใครที่ยังตามเก็บเงินไม่ได้เนื่องจากว่าวันที่สิบหกได้เยอะเหลือเกิน ต้องปิดจ็อบให้จบให้ได้ในวันที่สิบเก้า ถ้าเลยนั้นไปเสียหายทั้งหมดเอาไม่ได้นะครับปิดเว็บหนีทันทีอ้าวตามนี้แหละดาวโคจรสำหรับชาวลัคนาราศีตุลส่วนใหญ่เป็นไปในทางที่ดี เรื่องที่ไม่ดีก็ลองไปแก้เคราะห์แก้เคล็ดกันดูนะครับ